สวัสดีครับคุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com เราจะไปกันที่สายของคุณบอลครับสวัสดีครับคุณบอล
ครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณบอลตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
กรุงเทพพี่กรุงเทพครับ
<laughs> อยู่ย่านไหนของกรุงเทพ
อยู่แถวจรัญครับ
อยู่แถวจรัญสนิทวงศ์นะ
ครับ
คุณบอลกับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยัง
จริงๆผมเคยตอน The Shock นะฮะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเป็นพี่แจ็คหรือเปล่าคุยนานแล้วพี่ประมาณสัก
นานยัง โอ้
นานตั้งแต่ผมยังเรียนมหาลัยอยู่เลย
แต่ไม่แน่ใจว่าคุยกับผมหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแต่ตอน The Shock กันแหละ
นะฮะแล้วก็ในส่วนของ The Ghost Radio ล่ะติดตามมานานแล้วหรือยังฮะ
ไม่ อ๋อ นานแล้วครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ฟังสดส่วนมากจะฟัง YouTube อย่างเดียว
ย้อนหลัง
ใช่ครับ
โอเคมาว่ากันถึงเรื่องนี้คุณบอลครับเรื่องนี้ย้อนกลับไปประมาณสัก10 กว่าปีที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยตัวของคุณบอลสูญเสียเพื่อนร่วมชั้นเรียนไปแล้วก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ครับ ใช่ครับถูกครับ
ตามลมปากที่ว่านี้เกิดอะไรขึ้นคุณบอล
ครับก็ เริ่มเลยนะครับ
ได้ครับ
ครับก็เรื่องเนี่ยมันเกิดประมาณสัก 12-13 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ตอนนั้นนะผมเรียนอยู่ประมาณม.5 ครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยมันมีเพื่อนร่วมห้องผมคนหนึ่งนะครับชื่อว่าเทพ นะครับ เทพเนี่ยเป็นผู้ชายแบบว่านิ่งๆนะครับพูดเพราะ
อืม
แล้วทีเนี้ย ช่วงม.4 เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับพอขึ้นม.5
ครับ
เนี่ยเทพก็ยังมาเรียน ปกติอยู่
อืม
แต่สักพักหนึ่งอ่ะอยู่ๆเขาก็หายไปเลยไม่มาเรียนเลยเป็นเดือนเลย
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ตอนนั้นน่ะคือด้วยความที่เราก็ไม่ได้สนิทอะไรกับเขามากเราก็ไม่ได้รู้ว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหน
อืม
เราก็แค่คิดว่าเขาคงลาออกไปเหมือนทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ มีอยู่วันหนึ่งหลังจากเคารพธงชาติเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
อาจารย์ก็เข้ามาในห้องโฮมรูมนะครับแล้วก็บอกว่า เย็นนี้เลิกเรียนแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งกลับบ้านนะ
อา
เดี๋ยวเราจะไป เยี่ยมเทพที่โรงพยาบาลกัน
อา
ทุกคนก็อ๋อโอเคได้ครับ หลังจากอาจารย์พูดจบนะครับไม่ถึง5 นาทีพี่แจ๊ค
ครับ
มีป้าแม่บ้านนะครับเขาเดินมาที่ห้องแล้วก็บอกว่า อาจารย์ผู้ปกครองของเทพเนี่ยมาหาเราอยู่ที่ห้องพักครู
อืม
ครับอาจารย์ก็ไปสักพักสัก10 นาทีอาจารย์แกก็เดินกลับเข้ามาที่ห้องแกก็บอกว่าที่คุยกันไว้เมื่อกี้ว่าจะไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลเนี่ย
ครับ อา
ไม่ได้ไปแล้วนะ
อา
เทพเสียแล้ว
อา
ทุกคนก็ช็อก
ครับ
โอเคพอเย็นวันนั้นสัก4 โมงเย็น
ครับ
เราก็ไปถึงวัดกันครับมันก็จะเป็นพิธีรดน้ำศพ
อืม ครับ
แต่ที่มันแปลก ตรงนั้นก็คือ ศพเทพเนี่ยไม่ได้วางอยู่บนเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่ทราบมันไม่ได้อยู่บนโต๊ะมันจะศพเขาจะอยู่ในโลง
อืม อ่า
แต่ฝาโลงเขาเปิดไว้ทีนี้ผมก็เลยอยากรู้ผมก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆ
ฮะ
ก็เลยเห็นว่า
อ่า
ศพเทพเนี่ยเป็นใส่ชุดนักเรียนนะครับ
อ่า
แล้วก็ถูกห่อด้วยถุงซิปล็อกนะครับ
ครับ
ด้วยความอยากรู้แล้วก็เข้าไปฟังผู้ใหญ่เขาคุยกัน เขาก็พูดกันประมาณว่าที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเทพเสียชีวิตเพราะว่า เป็นวัณโรคปอด
อืมคือป่วย
แพร่เขาก็เลยต้องห่อไว้ใช่
อืมอืมอืม
เขาเลยต้องห่อไว้เพื่อกันแพร่กันเชื้อแพร่นะฮะ
ครับ ครับ
โอเค ทุกวันตั้งแต่วันนั้นนะครับที่มีงานศพเนี่ย ผมกับครูกับเพื่อนทุกคนในห้องเนี่ยก็ไปช่วยเทพไปช่วยงานเทพเนี่ยทุกวันเลย
อืม ครับ
เหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรครับในทุกวันเนี่ยจนมาวันเผา ทุกคนก็เขาก็ทำพิธีกันเสร็จก็กำลังเดินเรียงที่จะขึ้นไป วางดอกไม้จันทร์นะครับ
อืม
ผมมา ต่อแถวเพื่อนสนิทในกลุ่มอยู่คนหนึ่ง
ครับ
คราวนี้พอถึงคิวที่เพื่อนผมคนนี้มันกำลังจะวางดอกไม้จันทร์มันวางเสร็จแล้วแหละมันก็ขอลงแล้วมันก็พูดว่า
อืม
เฮ้ยเทพ ถ้ามึงเหงาอ่ะ มึงก็ตายบอลไปนะ
อ่า
พูดประมาณนี้
คือเพื่อนกะมุกเอาฮา
ใช่กะใช่ใช่มันเป็นคนพูดไม่คิดอะไรอย่างนี้
เออเทพ ถ้าเทพเหงาเทพตามไม่ได้ตามผมนะตามบอลไปนะ
อ่าใช่
เออเออเออ
เหมือนแกล้งเราเพราะมันรู้ว่าเรากลัว
ทำไมไม่เรียกตามตัวเองเออ ครับ
เราก็ตอนนั้นเราก็ได้ยินแล้วก็เราก็โมโหแล้วก็ไม่พอใจแล้วก็ว่ามันไป
เออ ไม่ได้นะ เออ
ก็ว่ามันไปก็พูดใส่มันไปครั้นี้แต่พอวางทำอะไรเสร็จแล้วพิธีก็จบแล้วมันก็เดินลงมาก็
ครับ
เฮ้ยเป็นไรงอนหนอโกรธจริงหนออะไรเงี้ยมาง้อ
ครับ
มาขอโทษอะไรแบบนี้แล้วก็โอเคมันบอกว่า โอเคงั้นถ้ามึงกลัวเดี๋ยวกูไปส่งมึงเองวันเนี้ย
อืม
แล้วคือบ้านในเนี้ยมันจะค่อนข้างมีตังหน่อยมันก็จะมีรถยนต์ขับ
ครับ
พอไปทีนี้แล้วก็ไปถึงบ้านมันใช่ไหมครับ ก็คือมีกันอยู่3คนก็คือไอ้เพื่อนที่มันปากไม่ดีเนี่ยคนนึง แล้วก็มีผม
อืม
แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึง นะครับก็คือตกลงกันไว้ว่าจะมาส่งผมก่อน
ครับ
แล้วค่อยไปส่งเพื่อนอีกคนนึง
อืม
ทีเนี้ย ในรถเนี่ยมี3คนผมมานั่งเบาะหลังสุด
ครับ
นั่งคนเดียวเบาะหลังนะครับก็ข้างหน้า2คนมันก็นั่งกันเป็นคู่กัน2คน ทีนี้ขับรถออกมาจากบ้าน เจอแม่ของเพื่อนมันนะครับคนเนี้ยเพื่อนที่ปากเสียเนี่ย
อืม
แม่เขาเดินสวนเข้ามาพอดีเขาเห็นเขาเลยโบกรถโบกเรียกแหละ แต่ทีนี้มันไม่จอดมันก็เลยขับเลยเลยแม่ไม่ได้โทรมา
อา อา
บอกว่า จะไปไหนกันดึกแล้วเนี่ยจะไปไหนกันอีก
ครับ
ไอ้นี่มันก็อ๋อแป๊บเดียวเดี๋ยวไปส่งเพื่อนตรงนี้ตรงนี้แป๊บเดียวเพื่อนไปส่งเพื่อน2คนแป๊บเดียว แม่มันก็ทักว่าอ้าว แล้วอีกคนนึงอ่ะ เพื่อนมันก็อีกคนนึงอะไรอ่ะมันก็แม่ก็บอกว่าในรถเห็นอยู่4
อืม
คนนะ
เออ
มันก็บอกว่ามันก็เถียงกันอ่ะสองคนแม่ลูกเขาก็เถียงกัน มีแค่3นะลูกก็เถียงว่า3นะแม่ก็บอกว่าเห็นจริงๆ4 คนเห็นข้างหลัง2 คนอ่ะนั่งอยู่คู่กัน2 คนข้างหลังอ่ะ
ครับ
เราก็ตอนนั้นเราได้ยินอ่ะเพราะว่ามันเปิดลำโพงอ่ะเราก็แบบ ฟังไม่ดีอ่ะ ทีนี้เสร็จมันก็เลยตัดบทกับแม่มันไปว่าโอเคงั้นเดี๋ยวขับรถก่อนแต่แค่นี้ก่อนก็วาง
อืม
เขาวางเสร็จมันก็หันมาเราก็มาคุยกันว่าเฮ้ยมึงไม่มีอะไรหรอกแม่กูเขาคงแบบ ตาไม่ดีมั้งอะไรเงี้ยอย่าคิดมาก
ครับ
โอเคก็มาถึงหน้าปากซอยบ้านผมก็มาส่ง เสร็จผมก็เดินเข้าซอยบ้านผมไป
อืม
ระหว่างที่เดินเนี่ยพี่มันรู้สึกเหมือนมีเสียงรอย เสียงฝีเท้า
ครับ
เดินตามเราตลอดเลย ในขณะที่เราเดินเนี่ย
อา อา
แต่ตอนนั้นน่ะเราไม่กล้าหันไปมองหรอกเพราะเรากลัว เราก็ได้ทำได้แค่เหล่ๆตาไปมองแต่มันก็ไม่เห็นอะไรนะครับแต่เสียงมันมีอยู่
ครับ
ตอนนั้นเราแค่รู้สึกว่าสงสัยมันจะเป็นเสียงอะไรก็ได้แหละแต่เรากลัวเองไงเราหลอนเองเราก็เลยแบบ คิดไปเองอ่ะ
ครับ
ทีนี้ว่าตั้งสติได้ก็โอเครีบวิ่งเลยวิ่งเข้าบ้านเลย
อืม
พอไปถึงหน้าบ้านนี่ ผมก็กดออดเรียกที่บ้านนะครับ ทีนี้ น้องผมอะมันก็เดินออกมาตรงระเบียง
ครับ
นะครับแล้วก็ชะโงกหน้ามองผมก็มันก็เห็นแล้วว่าผมมา มันก็เลยเดินมาเปิดประตูให้
อืม
พอเปิดประตูเสร็จมันก็วิ่งขึ้นไปข้างบนเลย เราก็ทำอะไรเสร็จข้างล่างเสร็จเราก็เดินตามขึ้นไปบนห้อง ปรากฏว่าเจอแม่นะครับอยู่ในห้องกับน้อง
ครับ
อยู่ในห้องผมเองเนี่ยกับน้อง คำแรกแม่ทักก่อนเลย อ้าวแล้วไหนเพื่อนอ่ะ
อืมอืม
ผมก็ถามว่าเพื่อนอะไร เขาบอกว่าอ้าวก็เห็นน้องบอกว่าเพื่อนมานอนด้วย
ครับ
แล้วผมก็บอกว่าไม่มีมาคนเดียวกับคนเดียวผมก็เถียงนะกับคนเดียว มาคนเดียว น้องมันก็บอกว่าก็เห็นจริงๆผมก็ตอนนั้นผมก็เริ่มขึ้นเสียงนะ ผมก็เลยว่าเห็นอะไรอย่ามามั่วอะไรประมาณนี้
ครับ
มันก็เถียงมาเหมือนกันบอกว่าก็เห็นจริงๆอ่ะก็ตัวเล็กๆอ่ะใส่ชุดนักเรียน
เออ
เหมือนกันอ่ะนั่งยืนอยู่ข้างหลังอ่ะก็เห็นจริงๆอ่ะ
ครับ
มันก็เถียงมาแบบนี้ผมก็เลยว่าอ่ะไหนถ้าเห็นนะไปเป็นยังไงหน้าตารูปร่างเป็นไงมันก็บอกก็ตัวเล็กๆแล้วมันก็พูดไป แล้วผมมันสะดุดอยู่คำหนึ่งมันบอกว่า
อืม
ทรงผมเหมือนซูเนโอะ
ปูชัดเลย
ซึ่งน้องผมอ่ะ
เออ
มันไม่เคยเห็นเพื่อนผมอยู่แล้ว
ครับ
ขนาดเป็นเพื่อนสนิทกันมันยังไม่เคยเห็นเลย
อืม
แล้วเนี่ยไม่ได้เพื่อนสนิทมันก็คงไม่เคยเห็นแน่นอน อันนี้ผมก็ยังบอกว่าเฮ้ย ใช่ละ ทีนี้พอแม่กับน้องเขาดูทีวีกันเสร็จเขาก็แยกย้ายกลับไปนอนห้องใครห้องมัน
ครับ
ไอเราเนี่ยกลัวเราก็ไม่กล้าลุกไปอาบน้ำไปแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
อืม
นอนคุมโปงเลย
ครับ
ทีนี้มันก็เผลอหลับไป หลับเนี่ยในขณะที่หลับเนี่ยผมฝันว่ามันมีคนมาเรียกผมอยู่ที่หน้าบ้าน
อืม
เราก็เดินออกไปหน้าบ้าน พอเดินไปหน้าบ้านเราก็เจอเทพเนี่ยยืนอยู่
ครับ
นะครับ คราวนี้ในฝันน่ะผมมันไม่รู้ว่าเทพอะตายไปแล้วในฝันนะครับ
อา อา
คราวนี้เขาก็พูดว่า เปิดประตูให้เราหน่อยได้ไหมเราขอเข้าไปหน่อย
ครับ ครับ
เขาไม่ให้เราเข้า
อา
เขาบอกว่าเขาไม่ให้เราเข้า
ครับ
ตอนนั้นเราก็ อ๋อ เข้ามาดิเราก็เปิดประตูให้
อืม
เปิดประตูให้เสร็จปุ๊บ ขณะที่นอนเนี่ยมันได้ยินเสียงเคาะประตูห้องเราก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา สะดุ้งตื่นขึ้นมาเสร็จด้วยความงงเงียเราก็เดินไปเปิดประตูปกติ
ครับ
คิดว่าแม่มาเรียกใครมาเรียกเราก็เดินเปิดไปพอเปิดไปพี่ไม่มีอะไรเลย
อืม
สิ่งเดียวที่ ผมรู้สึกได้คือมันมีลมตีเข้ามาแรงๆ
ครับ
ตีเข้ามาแรงๆนะครับ
อา
เราก็ อะไรเนี่ย ก็ปิดประตู ปึ๊บเดินกลับเข้ามาที่เตียง ในขณะที่เดินมาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเริ่มมีสติพี่
อา อา
มันก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเมื่อกี้ เราฝันนะ
ครับ
เราฝันแบบนี้นะ แล้วถ้ามันเป็นตามแบบว่าตาม step ตาม ขั้นของมันเนี่ยคือเราเพิ่งไปเปิดประตูให้เขานะ
ครับ
แล้วเนี่ย มันก็เนี่ยเมื่อกี้มีเสียงเคาะห้องเราก็เลยไปเปิดประตูแล้วก็มีลมตีเข้ามาแล้วก็คิดเป็นฉากเป็นฉาก
อืม
ทีนี้ก็กลัวเลยหลอนเลยทีนี้
ครับ
ผมก็กลับมานอนคุมโปงเลยทีนี้ ในขณะที่นอนคุมโปงนี่ปกติแล้วคนเรามานอนคุมโปงมันควรจะร้อนหรือไม่ก็อุ่นถูกไหมครับเพราะว่ามันคุมไปทั้งตัวนะ
ครับ
แต่ความรู้สึกผมกลับรู้สึกว่ามันเย็นช่วงไทยทอยช่วงคอนะฮะ
อืมอืม
ผมนอนตะแคงนะครับ รู้สึกว่ามัน เย็นเย็นวาบๆตรงช่วงคอนะฮะ
ครับ
คราวนี้เราก็แบบมันเป็นอะไรวะนี่อะไรวะเราก็เลยค่อยๆแง้มผ้าห่มออกปึ๊บ
อืม
ค่อยๆหันหน้าไป สิ่งที่ผมเห็นคือผมเห็นเงาคนนั่งอยู่ที่ขอบเตียงนั่งหันหลังอะ
อา
นั่งหันหลังให้ผมอยู่ที่ขอบเตียง
ครับ
แล้วเขาพูดว่า แกไม่ต้องกลัวเรานะ
อืม
เราขอบใจแกนะ พูดแค่นี้
อืม
พอพูดแค่นี้เสร็จผมก็ แบบก็เหมือนหลุดอะเหมือนมีสติเราก็หลุดแล้วก็
อืมอืมอืม
เฮ้ยแบบเฮ้ยไปเถอะขอโทษขอโทษอะไรเงี้ยแบบ
ครับ
อะไรแบบจะเคยทำอะไรไม่ดีขอโทษขอโทษแล้วก็นอนคุมโปงก็สั่นทีนี้ไม่หลับแล้ว
อา ครับ
จนมันเช้าพี่แสงมันเข้ามาที่ห้องแล้วก็โอเคมันเช้าแล้วก็ค่อยๆแงะพาผมออกมาดู
ครับ
ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็เลยเดินลงไปข้างล่างเจอพ่อนั่งดูทีวีอยู่ข้างล่าง คำแรกพ่อผมก็ทักมาอีกเฮ้ยทีหลังอ่ะพาเพื่อนมานอนบ้านนะก็บอกพ่อบอกแม่ต้องดิ
อืม
เนี่ยพ่อเดินลงมาเดินใส่ชุดนักเรียนเดินรอบบ้านเลยตกใจหมด
ครับ
เราก็ ฮะ คราวนี้เสร็จแล้วก็ถามว่าพ่อแล้วพ่อเห็นมันอ่ะแล้วมันทำอะไรมันทำยังไง
อาอาอา
เขาก็บอกว่าก็ไม่ทำยังไงอ่ะมันก็ยิ้มแล้วมันก็ยกมือไหว้แล้วมันก็เดินขึ้นห้องไป
ครับ อา
พ่อก็ไม่ทันได้ถามอะไร
ครับ
คราวนี้เสร็จผม ตอนนั้นคือแบบ วิ่งขึ้นห้องเลยหยิบโทรศัพท์ได้ปุ๊บโทรหาเพื่อนไอ้ที่มันพูดไม่ดีปากไม่ดี
อา ครับ
โทรแล้วก็บอกว่ามึงมารับกูเดี๋ยวนี้เลยกูเจอแบบนี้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 
อืมอืม
มึงมารับกูเลย พอมันมาถึงมันก็ถามผมว่าผมจะไปไหน
ครับ
ผมบอกผมจะไปวัดที่งานเพื่อนเนี่ยแหละที่ไปช่วยงานเนี่ย
อา ฮะ
พอผมไปถึงวัดเสร็จผมไปเจอ หลวงพี่ที่เขาขึ้นสวดงานเพื่อนนะครับ
ครับ
ผมก็เลยเดินถามว่าหลวงพี่งานพี่เพิ่งเผาไปเมื่อวานเนี่ยผมอยากรู้ว่าบ้านเขาอยู่ไหนหลวงพี่รู้ไหมครับ
อืม
หลวงพี่เขาบอกอ๋อเนี่ยแม่เขาขายของอยู่ตลาดข้างๆวัดเนี่ย
ครับ
แล้วก็โอเคก็ไปเดินหา จนเจอ พอเจอ เนี่ยเกิดปุ๊บผมก็ไปเล่าให้แม่เขาฟังแม่เขาก็ร้องไห้เลย
ครับ อืมอืม
ทีนี้ผมเลยบอกว่าแม่ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเทพอ่ะมันอยู่ที่บ้านผม
ครับ
หรือว่ามันตามผมมาที่นี่
อืม
แต่ตอนนี้ผมกลัวมากแล้วที่บ้านผมก็เจอแบบนี้มา
ครับ
ที่บ้านผมไม่โอเคเลย ผมขอให้แม่พาพระไปเชิญวิญญาณหรือไปทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านผมได้ไหม
อืม ครับ
เขาก็บอกโอเคได้ก็เลยพาพระไป ทำพิธีจนเสร็จจนเย็นจนเสร็จปุ๊บ คืนนั้นคืนเดียวกันผมก็นอนหลับ
อืม
แล้วก็เหมือนเดิมเลยฝันว่าเทพมาเรียกที่หน้าบ้าน
ครับ
แต่ทีเนี้ยในฝันน่ะผมรู้แล้วว่าเทพอ่ะ ตายไปแล้ว ผมก็เลย ถามว่ามีอะไร
อืม
พอไปในฝันนะครับเทพก็บอกว่า แกไม่ต้องกลัวเรานะเราแค่มาส่งแก
อืม ครับ
เราแค่มาส่งแกเฉยๆเดี๋ยวเราต้องไปแล้ว แล้วคราวนี้ในฝันเราก็ถามย้อนกลับไปว่า
อา
แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหม
ฮะ
มันก็บอกว่าไม่ได้เจอแล้วแหละ
อา
แต่ว่าแกไม่ต้องกลัวนะถ้ามีอะไรอ่ะเราจะคอยช่วย
ครับ
เหมือนเดิมมันพูดว่าเหมือนเดิม เราก็ จะได้ตื่นปุ๊บ ก็ ทีเนี้ย พอเวลาไปโรงเรียนเนี่ยเหตุการณ์นี้มันก็ไม่มีอะไรพอไปโรงเรียนมันก็จะมีการเล่าเรื่องพวกนี้เล่าต่อปากต่อปากไปเรื่อยๆใช่ไหม
อืมอืม ครับ
ทีนี้มันก็มีเพื่อนของเทพที่เขาสนิทกันนะตอนที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็เดินเข้ามาคุยกับเราแล้วเขาบอกว่า
อืม
มึงรู้ไหมว่าทำไมเทพมันถึงเป็นห่วงมึงมันถึงไปส่งมึง
ครับ
เราถามว่าทำไมวะ ไอ้เทพมันชอบมึง
อืม
แต่มันไม่กล้าบอกก็คือ
อืม
ณสมัยนั้นนะครับชายรักชายอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อืมอืมอืม
เขาก็เลยบอกมันไม่กล้าบอก
อืม
แต่ว่ามันชอบเพราะว่ามึงอ่ะเป็นคนเดียวที่ไม่เคยล้อมันเลยเป็นคนเดียวที่
อืม
เวลามีอะไรก็แบบมันถึงอยากช่วยมึงทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
เราก็แบบพอเราได้ยินเราก็โห มันก็ตื้นตันนะครับซึ้งใจนะ
อืมอืม
ทีเนี้ย เหตุการณ์นี้มันก็เงียบหายไปพี่จน
ครับ
เวลาแต่มันก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆเวลาที่ผมไปกินข้าวคนเดียวเหมือนตามที่คนอื่นเขาเคยเล่ากันนะ
อืม
ไปนั่งกินข้าวคนเดียวแต่เวลาเสิร์ฟน้ำมาเสิร์ฟ2แก้ว
ครับ
พอผมบอกว่าผมเอาแค่แก้วเดียวแก้วเดียวครับ เขาก็จะบอกว่า อ๋อ เมื่อกี้เห็นเดินเข้ามา2 คนก็เลยเอามาเสิร์ฟให้สองแก้ว
อืมอืม ครับ
บางทีขึ้นรถเมล์กลับบ้านอย่างเงี้ยตอนเรียน
อืมอืม
ผมเดินขึ้นรถเมล์พอกับป้ากระเป๋ารถเมล์เดินมาเก็บตังค์พอผมจ่ายตังค์เขาบอกเอ้า เมื่อกี้เห็นเพื่อนเดินเข้ามาเดินขึ้นรถมาด้วยกัน
ครับ
เพื่อนไปไหนแล้วเพื่อนไปนั่งไหนแล้ว อย่างเงี้ย เวลาเราก็จะเจออะไรแบบเนี้ยมีคนทักอะไรประมาณอย่างเงี้ยหลายเยอะๆอยู่จนพอระยะเวลามันผ่านมานานนะพี่
อืม
ผมก็ยอมรับว่าผมก็ ไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้ไปแล้ว
ครับ
จนเมื่อ ตอนสิ้นประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ
อืมอืม
ผมเนี่ยไปเที่ยวที่เชียงใหม่ นะครับ ไปไหว้พระที่ดอยดอยหนึ่งที่เชียงใหม่
ครับ
ขณะที่ไหว้พระเสร็จแล้วไปกับแฟนนะครับขณะที่ไหว้พระเสร็จแล้ว คราวนี้กำลังนั่งพักนั่งดื่มน้ำกันอยู่
อืม
ก็มียายแก่ๆคนหนึ่งแกเดินเข้ามา
ครับ
หาแฟนผมแล้วก็บอกว่า น่ารักจังเลยสวยจังเลยเนี่ยยายชอบจังเลยเนี่ยยายขอดูดวงให้ได้ไหมขอดูลายมือหน่อยได้ไหม
อืม ครับ
แฟนผมมันก็พูดไปตรงๆนะว่า เสียตังค์ไหม เขาบอกว่าไม่ ถูกใจเหมือนเห็นแล้วถูกชะตาก็เลยอยากจะดูให้
อืม
เขาก็ดูให้แฟนผมก็พูดไปเรื่อยของเขาเขาก็พูดมาเราก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง
ครับ
ทีนี้แต่จนดูให้แฟนผมจบปุ๊บเขาก็หันมาหาผมแล้วเขายิ้ม เราบอกว่าเราอะเอาด้วยไหม แต่ผมบอกก่อนพี่แจ๊คผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องการดูดวงเรื่องอะไรพวกนี้เลย
อืมอืม ครับ
เขาก็เลยบอกว่า แต่ตอนนั้นแฟนก็สะกิดก่อนเอาอันนี้หน่อยเอาหน่อยนะอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคครับ
อืม
เขาก็นั่งดูเขาก็พูดประมาณว่าผมเนี่ย มีอาการเจ็บที่ไหล่เจ็บปวดที่คอ
ครับ
อะไรแบบนี้ปวดที่หัวอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆใช่ไหม
อืม
ผมมันไม่เคยบอกใครผมมีแค่คนที่รู้จักกันที่ถึงจะรู้ว่าผมว่าเป็นไมเกรน
ครับ เดี๋ยวนะเสียงคุณบอลค่อนข้างเบาลงไปนิดนึงนะฮะ
อ๋อโอเคครับ
อ่าโอเคเสียงดังไว้นะอืม
คือ โอเคครับ
ครับ
ผมมาเป็นไมเกรน
อืม
ผมก็เขาเลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นโรคกรรมโรคเวรนะ
เออ
ยายแกก็บอกว่ามันเป็นโรคกรรมโรคเวรนะ
เออเออ
ชาติที่แล้วอ่ะเราเคยไปทำแบบนั้นแบบนี้แบบนี้กับคนอื่นเขาไว้
ครับ
เนี่ยเขาตามมาเอาคืนนะ
อืม
จริงๆอ่ะเราควรต้องโดนหนักกว่านี้
ครับ
แต่ที่เรายังโดนแค่นี้เรายังแค่ปวดหัวปวดอะไรนิดๆหน่อยๆเป็นเพราะว่า เราอ่ะมีคนช่วยอยู่
อ่า
เราก็ ใครช่วยตอนนั้นเราก็นึกว่าพระหรอ
ครับ
พระหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่ใช่ แล้วเขาก็ยิ้มแล้วเขาบอกว่า เพื่อนเราไงจำไม่ได้หรอ
อืมอืม
ตัวเล็กๆอ่ะไอ้หนุ่มอ่ะไอ้หนุ่มตัวเล็กๆอ่ะจำไม่ได้หรอ
อืม ครับ ครับ
เพื่อนเราไง มันคอยช่วยเราอยู่ตลอดเลยนะรู้หรือเปล่า เราก็ ฮะ คือเรื่องมันมาผ่านมาเป็น10
เออ
ปีแล้วอะ
เออเออ
เราก็แบบ ใช่เหรอยายเขาก็บอกว่า
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยมี เหตุการณ์อะไรที่รู้สึกว่าเหมือนเสี่ยงเฉียดตายอะไรแบบนี้ไหม
ครับ
แล้วเหลือแล้วเขารอดมาได้เนี่ยเคยไหม เราก็นึก มันมีครั้งหนึ่งครับผมเคยขับรถกลับต่างจังหวัดเนี่ยคนเดียว
อืม ครับ
แล้วมันก็เหมือนวูบ แล้วรู้ความรู้สึกคือตอนนั้นอ่ะเหมือนมีคนมาตีแขน
อืมอืม
ตีที่แขนแล้วผ่านมาดูคือมันแดงด้วยนะพี่ตรงแขนเราเนี่ย
ครับ
แต่จริงๆคือเราอยู่คนเดียวไงเราขับคนเดียว
อืม
เราก็ตื่นขึ้นมาภาพที่เห็นคือไฟสิบล้อมันฝ่าเข้ามาแล้วอะ
ครับ
แล้วผมก็หักหลบแต่คือเราก็ไม่เป็นไรไม่อันตรายไม่ได้ไปชนอะไร
อืมอืม
ตอนนั้น เราก็เลยนึกถึงว่าเฮ้ยมันเป็นจริงว่ะมันจริงนะแล้วก็มีเหตุการณ์อื่นๆประมาณเนี้ย
ครับ
จนคนนี้เขาบอกนั่นไง ใกล้หนึ่งนั่นน่ะมันคอยช่วยเราอยู่
อืม
แล้วคราวนี้เสร็จเราก็แบบโหเราก็เลยบอกว่ายายเราเริ่มเชื่อเราก็เลยบอกว่ายายสามารถคุยกับเขาได้ไหม
อืม
ติดต่อเขาได้ไหม
ครับ
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวจะลองดู แล้วอยากจะบอกอะไรเขาล่ะ ผมเลยบอกว่าผมอยากจะบอกว่าผมขอบคุณมาก
อืม
ผมขอบคุณจริงๆคือที่คอยช่วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมไม่ได้อยากไล่นะแต่ว่ามันหลายปีมากแล้วผมอยากให้เขาไปอยู่ในจุดที่มัน
อืม ไปสู่ในภพภูมิที่ดีเออเออ
ใช่ประมาณนั้นครับใช่ คือไม่แบบว่าไม่ต้องมาคอยช่วยผมแล้วคือถ้าผมเคยมีเวรกรรมทำกับใครไว้แล้ววันหนึ่งผมต้องโดนอ่ะ
อืมอืม ครับ
ให้ผมโดนด้วยตัวผมเองไม่ต้องคอยช่วยไม่ต้องมาคอยรับไม่ต้องมาอะไรแทนผมแล้ว
เออ ครับ
ผมเลยบอกยายคนนี้ยายเขาโอเคเขาก็นั่งเหมือนนั่งหลับตานั่งทางในของเขาไปพักหนึ่ง
อืม
เขาก็ลืมตาขึ้นมาก็ยิ้ม
อ่า
ยายบอกให้เรานะ
อ่า
แต่เขาไม่ไปอ่ะ
อ้าวเขาไม่ไปเขาไม่ไป
เขาห่วงใช่เขาบอกว่าเขาไม่ไปอ่ะยายบอกเขาแล้วแต่เขาไม่ไป
อืมอืม ครับ
เขาบอกเขาจะอยู่อย่างเงี้ย ผมเลยถามว่าแล้วอย่างนี้ผมต้องทำยังไง
อืม
ยายเขาบอกว่า ให้คอยทำบุญนะเวลา สวดมนต์ไหว้พระใส่บาตรอะไรก็แล้วแต่กรวดน้ำเนี่ยพูดถึงเขาพูดชื่อเขา
ครับ ครับ อืม
ทุกครั้ง
อืม
พยายามหาวิธีทำบุญใหญ่ด้วยการแบบถวาย เขาเรียกว่าไงนะพวกพระไตรจีวรที่เป็นครบเซตอะเซตใหญ่อย่างเงี้ยถวายพระ
ครับ อืม
บ่อยๆ อะไรเงี้ยแล้วก็เขียนว่าให้เขาอุทิศให้เขาอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนึงถึงจุดของเขาเดี๋ยวเขาก็
ครับ
จะไปเอง
อืมอืม
นะครับเรื่องทั้งหมดมันก็จะเป็นประมาณนี้คือมันไม่ได้น่ากลัวพี่แต่ว่า
ครับ ทุกวันนี้
มันเป็นความรู้สึกใช่
คุณบอลทุกวันนี้
ครับผม ครับ ยังมีอยู่ยังมีคนทักประมาณแบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ยแบบ
แต่บางลง
ใช่ครับแต่ว่าก็ยังมีฝันถึงแบบ
เออ
แต่มันไม่ได้เวลาฝันถึงมันไม่ได้ฝันเจาะจงว่าผมไปเจอแค่เขาไงมันเหมือนมันฝันแบบว่าเจอเพื่อนหลายๆคนแต่มีหนึ่งในนั้นมีเขาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ อืม ก็
ใช่
อย่างที่เรารู้กันแหละครับผมว่าจริงๆแล้วคุณบอลก็คิดถูกแล้วนะว่า เฮ้ยบางสิ่งบางอย่างถ้ามันเป็นกรรมของเราเองอ่ะเราก็ควรที่จะรับไว้เอง เขาไม่ต้องมารับมาทำอะไรให้เราละเพราะว่าเขาอ่ะควรที่จะไปในภพภูมิของเขาได้ละเพราะมันหลายปีดีดัดมาแล้วถูกไหมฮะ
ครับใช่ อืม ใช่ครับ ถูกครับ
ผ่านมาถึงทุกวันเนี้ยมัน12ปีอ่ะ
12-13 ปีได้ ครับ
นะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังพูดถึงเรื่องของ อันเนี้ย มันเป็นการตัดสินใจของเขา มันเป็นเผลอๆมันอาจจะเป็นโทษนะฮะเวรกรรมของเขา
ครับ อืม
ที่เขาจะไม่สามารถที่จะตัดขาดจากตรงนี้ไปได้อะจะบอกว่าโอเคในเรื่องของความรักความชอบนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งละ แต่ผมเชื่อว่ามันอาจจะลึกๆนะ มันเป็นเวรกรรมของเขาอะ
ครับ
ที่เขาจะต้อง
อืม
มาตามรับอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าวันหนึ่งเขาจะหลุดพ้นไปจากตรงนี้ได้เมื่อไหร่นะครับสิ่งหนึ่งที่
ใช่
คุณบอลทำได้ดีที่สุดก็คือการทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับเขาบ่อยๆแต่ผมชอบคำหนึ่งนะที่หมอดูทักใช่ไหม
ครับ
ที่บอกว่าไอ้
ใช่เป็นก็เป็นยาครับ
ไมเกรนเนี่ยมันเป็นโรคเวรโรคกรรม
ครับ อืมเขาบอกแบบนี้
ผมก็เป็นผมว่ามันคือโรคเวรโรคกรรมจริงๆนะ เวลามันปวดขึ้นมา
ใช่มันไม่มีสาเหตุ
มัน คือฟังเสียงดังๆมันก็ปวดนอนเยอะนอนน้อยมันก็ปวดนอนมากมันก็ปวดทำงานเครียดมันก็ปวดเห็นแสงจ้าๆมันก็ปวด
ใช่ครับ ใช่ครับถูกเลย
โอ้โหมันแบบแล้วมันปวดขึ้นมามันไม่มีเหตุผลน่ะแล้วกว่ามันจะหายอ่ะ
ใช่ใช่มันไม่มีสาเหตุ
กว่ามันจะหายนี่มันทรมานมากนะ
ใช่
เนี่ยถึงบอกว่ามันเป็นโรคเวรโรคกรรม
คือยาพาราธรรมดาผมกินเอาไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ คือถ้าจะเป็นพาราธรรมดาอย่างน้อยต้อง 2-3 เม็ดอ่ะ
ครับ
เนี่ยวันนี้ผมก็เป็นคือหลังจากที่ป่วยมานะวันนี้มันก็เป็นขึ้นมาแล้วก็พอมาถึงออฟฟิศ โดนกาแฟไปแก้วหนึ่งดีขึ้น
อืม
<laughs> เกี่ยว <laughs> พูดยากเหมือนกันเราตกล
มันก็ทำให้ตื่นไงพี่
งผม ติดกาแฟหรือผมเป็นไมเกรนก็ไม่รู้วันไหนไม่ได้กินปวดหัวจริงๆนะ หรือบางทีแบบทำงานเยอะมากๆหรือพักผ่อนน้อยทำงานหรือนอนเยอะมากๆมันก็เป็น นะเพราะฉะนั้นโรคนี้ดูแลตัวเองดีๆนะแล้วก็ที่สำคัญฮะคุณบอล
ใช่ใช่ครับ ครับ
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลทำสังฆทานให้เขาเยอะๆแล้วก็พยายามนึกคุยกับเขาตลอดเวลาพูดในใจก็ได้นะครับว่าไปเถอะ
ครับ ครับ
ไม่เป็นไรหรอกตรงเนี้ย
อืมครับ
ดูแลตัวเองได้ละ
ครับ
นะโอเคได้ครับคุณบอล
พี่แจ๊คพี่แจ๊คเดี๋ยวนิดนึงพี่แจ๊ค
จ๋า จ๋าจ๋า
พี่แจ๊คต้น ที่ผมเพิ่งตอนแรกที่พี่แจ๊คถามว่าผมเคยไปเล่าที่ the shock ใช่ไหมครับ
อืม
คือมันเป็นปม ในใจผมมาตลอดเลยว่าตอนนั้นอ่ะที่ผมเล่าอ่ะ
อืม อืม
มันเล่าหลังจากที่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแค่ไม่กี่วันเอง 2-3 วันเองอ่ะ
อืม
ทีเนี้ยตอนที่ผมเล่าอ่ะมันก็เลย มันยังมีฟีลความกลัวอยู่ไงพี่มันก็ยังแบบรู้สึกว่าเวลาพูดแล้วมันสั่นๆอะไรแบบเนี้ยคือมันก็เลยกลายเป็นผมว่า
อืมอืม อืม ครับ
วันหนึ่งอ่ะผมอยากจะกลับมาเล่าเรื่องเนี้ยให้มันแบบให้คนให้เขาเข้าใจให้เขาแบบ
อ่า อ่า
นึกภาพตามได้ดีกว่าครั้งนั้น
อืม คือผมจะบอกคุณบอลอย่างนี้นะ
ใช่ ครับ
ชัดๆเลยนะ
เป็นครั้งหน้าก็ได้ครับ
เอาดิ ผมก็อยากฟัง
ได้
เพราะเหมือนคุณบอลจะมีความมั่นใจขึ้นมาในการเล่าในการพูดอะไรอย่างนี้ละ ไม่เป็นไรครับครั้งนั้นเราอาจจะมีความประหม่าความตื่นเต้นเพราะว่าเหตุการณ์มันเพิ่งผ่านมาแบบสดๆร้อนๆถูกไหม
ครับใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
เล่าใหม่ไม่เป็นไร จัดไปดิ วันไหนก็ได้สะดวกเมื่อไหร่คุณบอลติดต่อมานะ
ได้ครับ เดี๋ยว ได้ครับเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์หน้าอะไรนี้ก็ได้
ได้เลย ได้เลยครับเมื่อไหร่ก็ได้คุณบอลคืนนี้ขอบคุณคุณบอลมากๆนะ
ครับ ครับ
นะฮะขอบพระคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
สวัสดีครับ หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ